ก็สวัสดีครับผม สวัสดีวันเสาร์ครับผม หนาว จังหวัดอื่นจังหวัดไหนหนาวบ้างครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ส่วนจังหวัด ที่ผมอยู่นี่โคตรหนาวเลย หนาวกว่านี้มีอีกไหม นี่ผมมาสายสุดๆแล้วนั่นน่ะ ความหนาวมันเข้าเส้น ผมดักไว้ไหนบ้างวะ <laughs> หนาวจัด กับดักหาย เดี๋ยวไปซีเรียส <laughs> นู่นตั้งโดเดอยู่นู่น โดเด ตั้งโดเดแบบ ไม่มีอะไรมาชน อะ ลั่น แต่ตัวหาย เออเว้ย คือดีแดะ <laughs> นี่รอยคุยใหม่หมดเลยนี่ทุกคน โอ้ ผมดักไว้ไหนบ้างวะเนี่ย เห็นจะกลับมาไหมทุกคน กลับเหล็กหาไม่เจอ เออ กับเหล็กหกหลังนะ หลังแรก หลังแรกก็ฟาวแล้วครับ สำหรับกับเหล็ก เอ๊ะ เอาตรงนะทุกคน หนูมันกินอะไรแน่วะ <coughs> ผมดักไว้ไหนบ้างเนี่ย นี่รอยคุยใหม่นี่ โอ้ย ทุกคนเอ้ย ผมมาถึงทางนี้ไหมเนี่ย ว่าผมมาถึงทางนี้นะ ถึงไหมนะ นี่ไง หลังที่สองก็ฟาว อะไรกันครับ สงสัยต้องซื้อซะละมั้งหนูนะฮะ ไม่เป็นยังไงเนาะ หลังไหนหลังไหนก็ฟาวกันแล้วทุกคนเลย อย่างนี้ไม่มีมาแล้ว สองหลังผ่านไป เออ มันลอยหนูเลย ผมดูไม่พลาดหรอกทุกคน เนี่ยรอให้เละเทะมันนะ แต่มันก็ตะเก่าแล้ว มีไหมไม่ได้ดักใช่ไหม ได้จะแบกใช่ไหม เดี๋ยว นี่รอยกัดใหม่ๆเลยนี่ ยำๆใหม่ๆเลย แล้วผมไปดักไว้ไหนวะทุกคน สาม สามนี่ยัง เอ้า ได้แล้วตัวนึง สี่ได้แล้วครับ ตัวที่สี่ได้แล้วหนึ่งตัวสวยๆ เป็นไง อ้าวยังอยู่ สักครู่นะครับ เนี่ย <coughs> ไปดูหลังอื่นกันก่อนเลย สี่แล้ว ที่ห้า ดักไว้แถวนี้ไหมวะ โอ้โหเฮ้ย ไม่มีวะตัว ผมไปดักไว้ไหนวะ กับไม้ก็ <laughs> ดูมันวุดไปดิทุกคน โอ้น่าดู ไอ้หนูพวกนี้ นี่ มันขนาดนี้แล้วมันไม่ลั่นนะกับดักผมอะ ผมไปดักกับดักไว้แถวไหนบ้างวะ เอาตรงเลย งงผมไม่ได้ทำสัญลักษณ์อะไรเลย เดินดูก่อนนะ ไปดูต่อไปกันเลยดีกว่า ไม่ต้องหาแล้ว หาไม่เจอ ลั่นนะครับผม ลั่นแต่ไม่ติดนะครับ ผมดักไว้แถวนี้ไหมล่ะ ข้างบนมีไหมอะ เออ เอ๊ะรูก็เยอะทำไมมัน กอดไม่ดักกับดักมั่งเหลือก็ เออ ไปดูกันต่อ ไม่มีคือไม่มี หลังนี้เป็นไง ไม่ลั่นนะครับ ไม่มีหนู ผ่านเลยเอาหลุดอีก ถูทั้ง ผมไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด หนักว่าเท่าไหนนะ เหมือนไม่มีทางอยู่นะ ผมดักไว้อะ จริง ไหนล่ะ เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวหาก่อน นี่ทุกคน เจอแล้ว เชือกมันขาดมาหรือไงเลยเนี่ยอ๋อดักไว้ตรงนี้ อุ้ย โอ้ยสองหลังสองหลัง <coughs> เออ กว่าจะเจอเนาะ ผมก็ว่าผมดักไว้นะทุกคน เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปอีกหนึ่งหลัง นี่ก็ผม เจอแล้ว โอ้ย อย่างนี้ด้วงต้องเข้าแล้ว นี่ต้องด้วงต้องเข้าแล้วทุกคน โอ้โหอย่างก็แมวเลยทุกคน ไซโลได้แน่นอน แบบนี้ ไซโลเลยนะครับ ไปดูหนึ่งหลังไม่รู้อยู่ไหน สรุปเจอแล้วครับผม เดินผ่านไปผ่านมานี่เอง โอ้ย กดเลย ดักแล้วลืม คือปึกแท้ แบบนี้ ร่วงตรงเข่าแล้วล่ะ <laughs> ตัวใหญ่เกิน เหลือหน้าอีกหนึ่งหลัง หลังสุดท้าย ผมดักไว้ไหนแล้ว มันได้อยู่ ผมเห็นตัวมันแล้วตะเกีย นี่ไง ก่อนนี้ครับผม ตัวที่สองสำหรับวันนี้ครับผม ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ